ครับวันนี้ พามาดู3โปรเจกต์ โปรเจกต์แรกนี่ครับตัวนี้ เป็นเครื่อง PP Pod เดี๋ยวผมจะทำการเดินตอนนี้ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเดินเขาเฮดแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์อันนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะอันนี้เขาเรียก pod ตรงนะครับเนี่ยครับ PP Pod ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับเนี่ยนะครับรูมันเริ่มเลยเห็นไหม นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง8 Gen 1นะแต่ว่า Housing เป็นของ7นะครับผมใช้ Housing 7 มาใส่แล้วเพื่อเอาช่องไอเสีย และนี่ตามมาดูโปรเจกต์ใหญ่ผม อันนี้ก็เป็นเครื่องโมอีกตัวครับเดี๋ยวกำลังจะไปยกใส่คันส้มนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวจะไปยกใส่แล้วแล้วก็เย็นเดี๋ยวจะสตาร์ทอีกทีถ้าทันก็เดี๋ยวทำคลิปให้คลิปหนึ่ง อู่ลกๆหน่อยนะ นี่นะครับ อันนี้โปรเจกต์ใหญ่ อันนี้ เป็นเครื่อง RX8 Gen 2 เกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับตัวเนี้ยเครื่องข้างในเนี่ยทำการ modify port ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่ที่พิเศษคือตัวเนี้ยผมจะทำเป็นชุด kit เทอร์โบก็เดี๋ยวผมจะไปส่งที่ร้านท่อรุ่นน้องอีกทีนะครับเนี่ยตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นชุด kit เทอร์โบเป็นชุด kit เทอร์โบชุด kit หม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์นะครับทุกอย่างครบเลย เครื่องตัวเนี้ยผมคาดการณ์ว่าผมจะจูนประมาณ500ม้า หรือกว่านั้นนะว่าคือถ้ามันอัด boost ได้มากกว่านั้นผมก็จะอัดไปเรื่อยๆนะถ้า600ได้ก็น่าจะเห็นอยู่นะ น่าจะเป็นเครื่อง RX8 เทอร์โบตัวแรกที่มีแรงม้าเยอะที่สุดในประเทศไทยนะนี่ผมคาดการณ์ไว้นะในโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งผมจะทำชุด kit เทอร์โบขายด้วยสำหรับใครที่สนใจแล้วตอนเนี้ยที่เสร็จแล้วก็คือชุด kit ท่อไอเสีย ที่น่าจะรีดแรงม้าได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะไปจูนสองคันให้ดูอีกทีน่าจะได้แรงม้าเยอะอยู่ซึ่งเพิ่งผมทำเป็นชุด kit ไว้แล้ว ก็เดี๋ยวพาไปดูที่ร้านท่อเสียจะพาไปชมท่อชุด kit ผมด้วยว่าสวยงามแค่ไหนถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนี่ยเดี๋ยวรถสไลด์กำลังมาแล้ว เนี่ยนะครับก็โดยรวมก็คือผมจะยกขึ้นไว้บนหัว แล้วเดี๋ยวไปต่อที่ ร้านท่ออีกทีนึงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ ร้านท่อเลย ครับตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ ร้านท่อแล้วนะครับ BY นะครับ เป็นร้านรุ่นน้องผมนะครับเดี๋ยวมาดูชุด kit ที่ผมสร้างไว้นะครับแล้วก็นี่ครับเอาหัวมาส่งด้วย เดี๋ยวจะขึ้นเป็นชุด kit เทอร์โบอีกทีนี่นะครับร้าน นี่ครับ BY ก็ขายทุกอย่างนะครับเทอร์โบอะไรทุกอย่างเลยนะครับ เขาเฮดมีหมดกระบะดีเซลเบนซินรับทำหมดนะครับ นี่นะครับนี่เป็นชุด kit 8อันนี้กำลังสร้างอยู่นะ นี่มาดูงานที่เสร็จแล้วครับ อันนี้เป็น R8 ที่ผมโม port ไว้นะครับที่ผมบอกคันสีแดงๆตั้งแต่ทีแรกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมี เป็นเข่า header ตัวนี้ครับมองเห็นเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ เป็นสูตรที่ผมคิดกันกับน้องนะครับอันนี้ เข่า header นะครับแล้วก็ชุดท่อ นี่นะครับ น่าจะรีดแรงม้าได้เยอะครับเนี่ยนะครับชุดท่อไอเสียยาวมาเลยนะครับ คือเป็นชุด kit นะครับสวยงามเลย นะครับยาวมาด้านหลังเลย ท่อจะเน้นเป็นงานดัดนะนี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีหม้อพัก2ลูก นี่ครับหม้อพัก2ลูก หม้อพักเป็นสแตนเลสหมดนะ ไส้อย่างดีแล้วก็มีปลายนิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไอตอนทำเสียงท่อนี้ให้ทีนึงตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ได้นะครับพอดีกล่องผมไม่ได้เอามา แล้วก็อีกอันหนึ่งครับเป็นชุดกรอง นี่มาร้านเขาเนี่ยอย่างอู่ผมเลยเนี่ยครับเครื่องดัดมีพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใครสนใจก็เดินท่ออินเตอร์อะไรมีหมดนะครับ น้องผมวันนี้เป็นลูกเขยของพี่ดำเหรียญชัยนะครับเหรียญชัยเทอร์โบครับ ก็คือทำทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับท่อ นี่นะครับมาดูต่อ อันนี้ก็จะเป็นชุดท่อกรองอันนี้นะครับ ชุดท่อกรองเนี่ยผมทำเป็นชุด kit ไว้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเหลือผมเก็บพวกนี้ออกนะครับเดี๋ยวจะเก็บห้องเครื่องโล่ง แล้วก็อย่างอันนี้ก็จะมีติดตั้ง oil ซิ่งด้วยนะครับ เนี่ยจะเป็น oil สองฝั่งเลยนะครับใหญ่ลูกใหญ่เลยครับสองฝั่ง แล้วเดี๋ยวผมกลับอู่ไปแล้วเดี๋ยว ถ้าสตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทแล้วเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงทีว่าเสียงท่อ ที่ผม คิดสร้างกันกับน้องเป็นยังไงนะครับเป็นชุด kit ผมทำเป็นชุด kit ขายนะนี่ผมขายของเลยแล้วกัน นะครับ พาเที่ยวร้านน้อง นี่ครับด้านใน นะครับจะมีอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับเทอร์โบทั้งหมดนะครับปรับบูเทอร์โบทุกอย่างมีหมดนะครับเนี่ยเขาเฮด ชุด kit ดีเซลอะไรพวกนี้ก็มีนะครับเนี่ยนะครับ พวกนี้จะมีหมด อันนี้ก็เป็นท่อ8ผม เนี่ยครับท่อยางเทอร์โบพวกเทอร์โบอะไรพวกนี้นะครับมีหมดเลย แล้วก็อันนี้นะครับชุด kit เทอร์โบ8ที่ผมจะใช้กับ8นี่นะครับจะเป็นลูกนี้ นี่นะ นะครับไซส์นี้เลย500กว่าม้าครับเทอร์โบรุ่นนี้นี่นะครับ แล้วก็ wastegate อะไรทุกอย่างอุปกรณ์มีครบหมดนะครับน้ำมันเครื่องก็มีขายนะถ้าใครมาที่นี่อยู่แถว อำเภอบางบัวทองนะครับตรงช่วงคลองเจ๊กนะครับลอง search ใน Facebook เลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ นะครับจะมีอุปกรณ์เยอะอยู่ กองอากาศอะไรมีหมดเลยนะครับที่เนี่ย ไปออกไปดูหัวกันต่อ นี่นะครับคนนี้นะครับแนะนำนะครับ
ครับดีครับ
อันนี้แม็กนะครับเป็นเจ้าของอู่ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ เจ้าของร้านครับ เราต้องลองเอาเทอร์โบมาวางไหม
เดี๋ยวมาวาง
เดี๋ยวลองคร่าวๆก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นงานสร้างร่วมกันนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นชุด kit เทอร์โบ อันนี้เป็นเครื่องดีนะเครื่องเพิ่งประกอบ
อ๋อ
ระวังเศษเข้าให้หน่อย
ได้ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง เสียงมันดัง
อุ้ยเลยตามสบายเลย
แล้วสตาร์ทเลย สตาร์ทเลยแล้วลงเฉียงๆแล้วหน้ามันเตี้ย
นี่มันโซเลอร์ปะใช่ปะ
แต่เป็น 3U มันเลยดัง
อ๋อ เสียงเล้านะครับเครื่องอยู่ แต่สู้เสียงโลผมไม่ได้หรอก <laughs> เสียงพวกเครื่อง V8 แม่งโคตรน่ากดคันเร่งอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรเล็กซัสเทอร์โบ
ไอ้โซเลอร์เครื่อง 3U อันนี้ก็มาทำท่อที่ร้านนะครับ พาชมรถสวยๆกันไปก่อน เดี๋ยวพี่รอแป๊บนะเดี๋ยวสวนแล้วแปดมา คันนู้นเลยพี่เดี๋ยวเอาคันนู้นกลับ
เอาขึ้นตรงนี้เลยหรือว่าขึ้นข้างนอก
เดี๋ยวเอาขึ้นตรงนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวผมไปทำนี่แป๊บนึง พ้น
เจ้า
อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวท่อ
นะเดี๋ยวมาดูนี่
ไอ้ตัวเนี้ยเอาออกได้ ถ้ามันในกรณีมันติดนะช่วงที่เอาท่อลงอ่ะแต่อันนี้ว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาตัวเนี้ยจะเอาออกไม่ได้
ต้องถามพี่ก่อนว่าท่อพี่ต้องเดินกี่นิ้ว
3 นิ้ว
ติด
เนี่ยมันจะต้องอ้อมๆนิดหน่อยเพราะไอ้ตัวเนี้ยเอาออกได้เลยเพราะเข่าเฮดอ่ะเข่าเฮดเรารวบรวมตรงนี้ขึ้นมาเป็นท่อท่อนเดียวได้ไหม เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเอาแหลกมาให้ด้วย แล้วก็
21เหรอไอ้ 31
ใช่ ได้31
แล้ว31จังหวะสูบพี่เอาออกไซส์ไหน2 นิ้ว
2 นิ้วก็ได้
หรือนิ้วกว่าก็ได้
แต่ว่าให้ขึ้นมาสัก3 นิ้วได้ไหม3 นิ้วหรือ2 นิ้วครึ่งพอป่ะไม่รู้ที่จะรวมมาตั้งเทอร์โบอยู่ตรงเนี้ย เพราะจริงๆตรงเนี้ยมันจะมีกล่องฟิวอยู่
แล้วพี่
แต่ว่าเดี๋ยวกล่องฟิวเนี่ยมันเราย้ายเก็บได้ไงก็เลยไม่ได้ใส่มา
โอเคก็คือพี่ต้องย้ายอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะฝั่งนี้มันจะโล่งใช่เพราะเมื่อ
แล้วมีตรงนี้มีอะไรอีกหม้อน้ำอยู่ตรงไหนพี่
น้ำเดี๋ยวนอนท่านู้นเลย ท่าเหมือนคันนู้นเลย
คือตรงนี้มีอะไรนอกจากเทอร์โบอีกไหม
ไม่มีละ ก็จะมีเนี่ยแค่ท่อน้ำออกตรงนี้เดี๋ยวมันแปลงได้ก็คือหลบให้เทอร์โบมันขึ้นมาตรงนี้สักหน่อยได้ไหม
แล้วพี่เอาเทอร์โบอะไรเลย
เทอร์โบนั่นแหละลูกเมื่อกี้เลย
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เลย
ขอลอง
อันนี้ให้เห็นขั้นตอนการคิดค้นประดิษฐ์เลยนะครับเนี่ย อันนี้พี่เป็นช่างใหญ่ที่นี่นะครับช่างฝีมือเนี่ยนะครับเป็นพี่ที่ขึ้นเขาเฮด
พี่บิดท่าไหน
ถ้าเกิดเราบิดท่าปกติได้ไหม
เนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยได้ไหมท่าปกติมันเนี่ย
จะดีกว่านะ จะดีกว่าที่
ทีนี้ว่าท่อน้ำเนี่ยแหละ ที่เมืองนอกที่แม่งเอามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าท่อน้ำไง
ไม่ท่อแล้วท่อน้ำอีกปากอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ยมันมานี่อันนี้มันก็วกนี่แหละแต่อันเนี้ยผมว่าแม่งต้องเชื่อม
ไม่อันนี้ไปตรงไหนพี่มาวิ่
อันนี้มานี่
งบนคานนี่เหรอ
ใช่
แล้วนี่วิ่งตรงไหน
อันนี้ก็ยิมก็วิ่งมานี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวมันแก้ไอ้ท่อนเนี้ยจริงๆแล้ววาล์วนี้มันถอดได้ใช่ไหมจริงๆแม่งเชื่อมให้แม่งลงมานี่ก็ได้เพื่อหลบอ่ะ
พวกท่อเล็กๆนี่ไม่ใช้
ไม่ได้ใช้แล้วครับพวกนั้น
งั้นอุดได้ ถ้างั้นจริงๆตรงนี้สร้างใหม่ได้
พอทราบเพราะเดี๋ยวหม้อน้ำมันต้องทำเป็นวีเมาส์อยู่แล้วไง
ใหญ่มีอะไรก็ได้นี่หว่า ถ้าตรงนี้โล่ง
จริงๆแล้วคานนี้จริงๆคือมันตัดแล้วมันจะเสียรถไงเลยไม่อยากตัดถ้าตัดแล้วแม่ง
ไม่ตัดไม่ตัด
ใช่ป่ะ
ไม่ตัด
เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีแหลกอีกหน่อยมันจะปูดขึ้นมาหน่อยท่อมันต้องอ้อมมานี่แหละ
อันนี้ห้ามเอาออก
ใช่
สองอันนี้เอาออกได้
ใช่อันนี้ออกไปเลยอันนี้ไม่เป็นไร เพราะถ้าเมืองนอกมันหันท่านี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ที่พี่ส่งมา
เนี่ย มันจะ
เฮ้ยเอียงนี้ได้ป่าวะอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าอย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวผมลอง
เพราะต้องเผื่อท่ออินเตอร์ส่วนอันนี้ด้วยไง เพราะเนี่ยมันสูงได้ระดับนี้เลย เพราะเดี๋ยวเราใช้ผ้าหุ้มโข่งเอา
ต้องเผื่อกองพี่ใส่กองไหมเผื่อใส่ใช่ไหม
ใช่ต้องใส่ด้วยแหละจริงๆจริงๆเราให้มันเป็นรถบ้านให้ได้อะ
ตรงนี้มันเป็นสี่
นะครับ8ความยากในการทำเทอร์โบนะครับคือพื้นที่ตรงเนี้ยแม่งมีอยู่แค่หน่อยเดียว แต่ไม่เกินฝีมือช่างใหญ่ผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูทีความสวยงามครับ
ก็
อันนี้ทำเป็นชุดคิดขายเหมือนกันนะครับ
ต้องแก้ท่อน้ำอ่ะนะ เดี๋ยวต้องเผื่อๆต้องดัดตรงนี้ท่อนบน
เพราะมะน้ำอ่ะเดี๋ยวไอทางเข้าเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ละพอมะน้ำจะเฉียงขึ้นมาอย่างนี้เป็นวีเมาส์อ่ะมันจะกลับ
อ๋อ
แถบจากอากาศนู้นก็คือมันทิ่มไปนี่แล้วพัดลมดูดลงนี่
อืมอืมอืม
ไอท่อเนี้ยเราสร้างได้อยู่แล้ว
อืม อืมอืม อันนี้ต้องเอาออก
ถอดออกได้เลย แต่ไม่แน่ใจมันติดแกนติดอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวท่อไอ้ท่อนี้เราต้องเดินนี่อยู่แล้วเพราะสองนิ้วครึ่งแม่งไม่พอต้อง3 นิ้ว
3 นิ้วครับ อย่างน้อยต้
เพราะตอนนี้มันจะมีหม้อลมเบรกมุมข้างบนเนี้ย
องตามตูดโค้งไปก่อนนะ อืม ตรงนี้เดี๋ยว เราใช้เป็นโครงตัวเข็มขัดรัดดีกว่า ง่ายกว่า
แต่จริงๆแล้วถ้ารวบให้เป็นท่อเหมือนเข่าเฮดก็จะสวยอยู่เหมือนกันนะท่อเล็กๆอะใช่ป่ะรวบรวมมาขึ้นให้มันขึ้นมาอยู่เงี้ย
ใช่อันนั้นเดี๋ยวดูอีกที
ไอ้ตรงนี้รัดเป็นเข็มขัดก็ได้นะอีกท่อนหนึ่งก็ได้หรือเป็นน้ำแปนอีกท่อนหนึ่งเพื่อให้ถอดง่ายๆก็ได้นะ
ได้ครับ
ออกแบบได้เลย
เอาตัวนี้มาใช่
เพราะตรงนี้มันต้องมีอินเตอร์เพราะทำเป็น V mount อินเตอร์ทรง
ตรงนี้อินเตอร์
V mount ใช่
เอียงอย่างนี้ใช่ไหมพี่อย่างนี้นะ
นั่นแหละทรง V mount เลย
งั้นก็ต้อง
4 นิ้วลงได้นะมีใบเล็กกันนะลงได้นะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ครับแต่ว่าที่ผมที่ได้
4 นิ้วใบเอ้ย3 นิ้วอันนี้มัน3 นิ้วนะพี่นะ
ก็
ก็ดูความเหมาะสมแล้วกันความสวยงามมาด้วยเพราะเขามันต้องแปลงข้างอยู่แล้ววกเป็น
ได้พี่
V mount อะ
อินเตอร์พี่ไซส์อะไร
4 นิ้วก็ได้3 นิ้วก็ได้
แต่อินเตอร์ต้องเดินอีกทีใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ก็จัดการเลย
อ๋อเอาอินเตอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่อินเตอร์ด้วยไปทำเป็นชุดคิดไปเลย เดี๋ยวมาน้ำเดี๋ยวมาอีกที
อืม
ต้องมีหม้อน้ำก่อน
ต้อง
ใช่ต้องมีมะน้ำเดี๋ยวมะน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเข้ามาแล้วก็
ถูกแล้ว จะได้วาง
rack
อ่าใช่
อ่า
เพราะ rack มันจะปูดอยู่ตรงนี้หน่อยแต่มันปูดไปด้านนี้มันไม่ได้ปูดขึ้น
โอเค
อืม
งั้นผมจะได้วางตำแหน่งถูกต้องหม้อน้ำก่อน
เพราะมันจะลำบากแค่เซนเซอร์ตัวนี้แหละเพราะมันเอาออกไม่ได้มันเป็น material ปั๊ม
อืม
อืม
มันจะแคบๆหน่อย
แต่ดูง่ายกว่า370 350
ใช่ง่ายๆกว่า เนี่ยเขาไปเห็นให้เห็นขั้นตอนการทำงานเลยเนี่ย กว่าจะเสร็จเป็นชิ้นงานไม่ง่ายนะครับ คือช่วงคิดอะแม่งนานคือบางทีไปเห็นตอนเสร็จแล้วโอ้ยแค่นี้มันจะมีอะไรจริงๆแม่งไม่ใช่นะไอตอนคิดอะแม่งนาน
ติดนั่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย
และอย่างหนึ่ง i8 เทอร์โบของบ้านเราเต็มที่ก็จะเป็นชุด kit ของเกตดี้นะครับที่เทอร์โบมันห้อยลงมาอยู่ข้างล่างอะแรงม้าแม่งก็ไม่ได้เยอะ แล้วถ้าเครื่องไม่ได้ทำเนี่ยแม่ง boost ได้ประมาณ.3 .4 ก็พังแล้วนะครับเครื่อง8อะแต่เครื่องตรงนี้ผม modify ทำไส้นงไส้ในทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับ boost 2 บาร์สบายๆเดี๋ยวจัดให้ดูอาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจูนคันแดงนู้นกับคันส้มก่อน คันส้มก็กำลังยกเครื่องขึ้นแล้ว modify เครื่องเหมือนกันทีแรกเจ้าของไม่ได้โมนะ
ต้อง
แต่เจ้าของเปลี่ยนใจทีหลังผมก็ยกจัดการให้
ลองหม้อน้ำดูเลย แต่ผมว่าเทอร์โบน่าจะบิดกว่า บิดได้ป่ะ
คือรูปทรงเทอร์โบก็อยู่ท่าไหนก็ได้หมดอะแต่จริงๆถ้าบิดมาปากเอาปากออกมาทางนี้ก็ได้นะเพราะกล่องนี้แม่งรื้ออยู่แล้ว อ๋อเดี๋ยวเดินท่อยาก
ใช่
เราต้องให้เดินท่อง่ายนะ
หรือบิดหน้าไปนู่น เอากองไปทางนู้นมันจะรับกับ45ตรงนี้พอดี
ใช่
หรือ
อ๋อมัน
เพราะว่า
เพราะยังไงท่อมันก็ต้องพันอยู่แล้วล่ะ
เข้าอินเตอร์เลย
ใช่ก็คืออันนี้ท่อตอนนี้ยังไงมันก็จะเป็น45อยู่แล้วมันจะ
ไม่
องศามันจะมาทางนี้
มาทางนี้ปากกอง
แต่ถ้าปากกองมาทางนี้ด้วยมันจะดูแบบมันจะไปทางเดียวกันมันจะไม่นั่น
มันจะไม่สวยใช่ไหม
มันก็ได้แต่ว่ามันต้องไม่ถึงท่ออินเตอร์ท่ออินเตอร์อยู่ตรงนี้กองก็มาถึงตรงนั้น
ใช่ เดี๋ยวคราวนี้เราต้องวัดดูหม้อน้ำก่อนแล้วก็จะมาวัดดู
มันจะ มีแค่กล่องฟิวตัวเนี้ยจะไม่ได้ย้ายมันตรงเนี้ยมันจะเป็นกล่องใหญ่แล้วก็กล่องแบตอยู่งี้แต่ฝั่งเนี้ยย้ายทั้งหมด
ได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาหม้อน้ำเข้ามา
ได้ครับรู้เรื่อง
เฮ้ยแม่ก็สร้างหม้อน้ำได้ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ทำพี่
ไม่ได้ทำใช่ป่ะ
ไม่ทำ
เพราะไม่ต้องทำเป็นชุดคิดทั้งหม้อน้ำมาแหละ นี่ใครสนใจจะติดต่อล่วงหน้าก็ได้นะ มีราคาพิเศษให้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ชุดถ้อยเสียเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวบอกราคาอีกทีนะขอผมสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อน จูนกันดีกว่าได้รู้ว่าแรงม้าแม่งขึ้นจริงเดี๋ยวหาผมโม้อีก คือท่อมันไซส์มันจะใหญ่กว่าท่อชุด kit ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเครื่องที่ modify ไอเสียแม่งออกเยอะมาก ผมก็เลยต้องทำเป็นชุด kit ขึ้นมาใหม่ นะครับมันก็จะเป็นแบบมีน้ำปงน้ำแปนรอไปแล้ว อันนี้ผมสั่งทำหลายชุดนะ คือยังไม่รู้เลยมีใครจะซื้อเนี่ย ทำไว้หลายชุดแล้วนะครับเนี่ยก็เขาจะขึ้นแบบไปอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่างานท่อผมไม่ได้ทำเองนะงานท่อผมก็จะส่งให้ทางแม็กบางใหญ่เทอร์โบก็ทำอย่างเดียวดีไวกาลาดนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมสตาร์ทคันนู้นแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปให้คลิปหนึ่งก็เนี่ยครับก็จะมีโปรเจกต์เนี่ยครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย ที่ผมจะทำเป็นชุด kit เทอร์โบแล้วก็ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าคาดว่าตัวเนี้ย แรงม้าเกิน500แน่นอนเดี๋ยวก็น่าจะเป็นเครื่อง RX8 ตัวแรกที่แรงม้าเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจริงๆจริงๆทั่วโลกก็ไม่ค่อยมีใครทำแต่ว่าเมืองนอกมันทำจูนกันอยู่ประมาณ300กว่าๆนะครับ อันนี้ผมจะผ่าเหล่านิดนึงให้รู้ว่าแม่งคนไทยแม่งแจ๋วแค่ไหนนะครับ เมืองนอกแม่งคนที่ผมบอกนะแม่งได้แค่แม่งผลิตอะไรได้นั่นแหละเราต้องซื้อมันไงของเราไม่ได้มีเครื่องมือผลิตอย่างนั้นถึงผลิตมาตลาด Rotary ของเราก็ขายสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่า Rotary บ้านเราเล่นกันน้อย ผมก็เลยเนี่ยครับพยายามทำคลิปทำอะไรรีวิวให้แบบให้หันมาเล่นกันเยอะๆนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าผมรีวิวแล้วผมจะมานั่งทำคนเดียวนะครับคืออู่อื่นก็เข้าได้นะครับที่บ้านเรามีหลายอู่นะก็ถ้าให้ผมอันนี้ผมเอ่ยเลยแล้วกันก็จะมีอู่พี่เล็กใจกล้าอู่พี่ม้าเรโวลูชั่นนะครับแล้วก็อู่พี่ใหม่ PNC กาลาดนะครับแล้วก็จะมีรู้สึกจะมีพี่โหน่ง Rotary ด้วยนะครับก็จะเป็นสายทำรถเรโทรอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจริงๆเข้าได้ทุกอู่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผมนะ ก็ฝากเพราะว่าอยากให้เล่น Rotary กันเยอะๆ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทคันนู้นให้ดูเดี๋ยวให้ฟังเสียงว่าเสียงแม่งเล้าแค่ไหนนะครับก็ฝากไว้ตอนนี้ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ใน Facebook ใน YouTube ให้ด้วยนะครับแต่ว่า Facebook ตอนเนี้ย คลิปมันจะลงยากนิดนึงผมแม่งเหมือนโดนปิดกั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้จ่ายตังค์โปรโมทคือผมไม่ชอบจ่ายตังค์โปรโมทอ่ะก็ ยังไงก็ถ้าคลิปมันลงใน Facebook ได้ผมก็จะลงในเพจให้นะครับถ้าลงไม่ได้ผมก็จะดึงลิงก์จาก YouTube ลงมาให้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์ Rotary ออกมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณสถานที่นะครับ BY กาลาด เดี๋ยวผมจะลง เบอร์โทรไปให้ มีไหมเบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไปให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับเผื่อใครมาติดต่อทำท่อคือทำทุกรุ่นนะครับทุกคันทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม